เพราะฉะนั้นเนี่ยนะเราเป็นหลานศิษย์ของพระบรรพจารย์ใช่ไหมแล้วเราเป็นลูกศิษย์ของพระธรรมจารย์พระธรรมจารินีใช่ไหมครับอย่างนี้เป็นต้นมีเกียรติไหมครับ เกียรติอันนี้ซื้อได้ไหม ซื้อไม่ได้ ไม่ใช่มีเงินซื้อได้นะเศรษฐีก็ยังไม่มีเกียรติอันนี้เลยใช่ไหมล่ะเราอย่าไปคิดว่าเอ้ยเศรษฐีมีเกียรติอะไรเยอะแยะไม่ง่ายหรอกใช่ไหมเพราะนั้นพวกเราเองเนี่ยนะเราก็ได้รับเรียกว่าอะไรมีบุญมาก ใช่ไหม มีบุญมากนะแต่กรรมมากไหม กรรมก็มากนะเพราะฉะนั้นน่ะเกิดมาชาตินี้ชาติเดียวอ่ะนะที่เดี๋ยวไอ้หัวข้ออีกสักครู่หนึ่งอ่ะหัวข้อต่อไปเนี่ยเราต้องรู้ว่าการปกโปรดเนี่ยเป็นของจริงนะ ก็คือการที่เราไปฉุดช่วยคนน่ะเป็นเรื่องจริง เนี่ยนะหลานทอดจริงนะถ่ายทอดจริงแล้วเป็นไงพระอนุตตรพระองค์การฟ้าเป็นจริง อนุตตรพระองค์การฟ้านี่จริงนะ แล้วธรรมศึกษาจริงไม่จริง จริง เราเรียนเพื่อหลุดพ้นเราไม่ได้เรียนเพื่ออย่างอื่นใช่ไหม หลุดพ้น พระผู้เป็นเจ้าช่วยด้วยใช่ปะ ต้องช่วยไหมพระผู้เป็นเจ้า ไม่ต้องต้องช่วยตัวเองถ้าเราสมบูรณ์จบไม่จบ จบใช่ไหมเราก็ไม่ต้องห่วงอะไรอีกแล้วไม่มีอะไรให้ห่วงละบำเพ็ญชาตินี้ไม่ต้องห่วงว่าเดี๋ยว วันพรุ่งนี้จะหนาวไหม มะรืนนี้จะร้อนไหมไม่ต้องห่วงใช่ไหมพวกเราถามจริงๆเกิดมาเป็นคนมีความวิตกไหม เดี๋ยวเห็นฟ้ามืดก็โหน่ากลัวจังใช่ป่ะ เดี๋ยวฝนจะมาเดี๋ยวแดดจะออกเดี๋ยวฝนจะตกอย่างนี้เป็นต้นนี่ก็คือความวิตกกังวลที่พวกเราทุกๆท่านมีนะผู้น้อยก็ขอเติมตรงนี้เพราะว่าผู้น้อยก็เพิ่งจะรู้นะเพิ่งจะรู้ก็เลย ขอมาแบ่งปันด้วยนะครับอย่าหาว่าละลาบละล้วงเลยเพราะว่าอยู่ในสิ่งที่ท่านธรรมาธิการพูดนะผู้น้อยไม่ได้ออกนอกเรื่องนะ นะเพราะขอให้ท่านทั้งหลายทำความเข้าใจนิดนึงแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่พวกเราเนี่ยอ่านสารเทวนาคราชมาตั้งนานเราก็จะไม่เข้าใจ พอไม่เข้าใจความเชื่อมั่นมีไหม ไม่มีเพราะนั้นเนี่ยอีกสักครู่หนึ่งอ่ะหัวข้อต่อไปเนี่ยเชื่อมั่น ใน ความเห็น5ประการของ วิถีฟ้า อันนี้ที่ผู้น้อยได้แบ่งปันกับท่านไว้ล่วงหน้าอีกสักครู่หนึ่งเป็นหัวข้อต่อไปตอนนี้ก็เวลาของท่านก็ยังอยู่นะเพราะฉะนั้นข้อมูลของท่านเนี่ย สไลด์ทั้งหมด84หน้า หน้าหนึ่งผู้น้อยพูดไม่ถึง1นาทีตอนนี้ยังเหลือเวลาอีกครึ่งชั่วโมงทีนี้เรามาฟังสดกันว่าท่านธรรมาธิการของเราเมตตาอย่างไรดีไหมครับ ดีนะครับผู้น้อยจะขอแปลสด กำลังพูดถึงชั้นเรียนเนี่ยนะท่านถามว่า มีคนกินเจอยู่กี่คนมีคนเดียว เพราะว่าไม่รู้ว่า เพราะว่าไม่รู้ว่าจะมีสักกี่สิบคนแต่ตอนนี้มีคนเดียวก็คือคนที่เขาเป็นคนที่เกิดอยู่ในท้องของแม่คนกินเจนั่นเอง นะ เพราะฉะนั้นการที่เราตั้งปณิธานกินเจชิงโขนะอันนี้มีความเคร่งครัดศักดิ์สิทธิ์อย่างยิ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะต้องนำเอาความสำคัญในศาลเทวะนะไม่ใช่ศาลตั้งปณิธานชิงโขเนี่ยนะทำความเข้าใจให้ดีนะครับเราจึงได้สามารถจะเป็นผู้ชำนาญการได้เพราะนั้นสิ่งที่สำคัญอยู่ที่จิตของเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยนะเรามีความจริงใจนะเข้ามาสู่ในภาระหน้าที่ของอาณาจักรธรรมเนี่ยนะก็จะ ท่านบอกว่าในปี 1971 เนี่ยนะพระ อนุตตรธรรมเจ้าเนี่ยได้มาประทับทิพยานพร้อมกับให้โอวาทนะ ศีล10 ประการ นะครับเพราะฉะนั้นท่านก็ได้มี เรา มักจะถามตัวเอง บ่อยๆว่าทำไมเราอยู่ข้างกายของ พระอนุตตรธรรมเจ้าทำไมเราถึงได้ลงมา อยู่ในโลกนี้ล่ะนะอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นเนี่ยนะในศีลข้อที่1ของ พระอนุตตรธรรมเจ้าเนี่ยนะก็ได้บอกแล้วว่าบอกให้เนี่ยนะพุทธบุตรเดิมตั้งใจฟังให้ดี พวกเราไม่ใช่มีความผิดแล้วมาเกิดนะ แต่ว่า เราจะทำอย่างไร เราจะทำอย่างไรให้เราเนี่ยนะได้เข้าใจใน จิตใจของพระอนุตตรธรรมเจ้านั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะพระอนุตตรธรรมเจ้าหวังว่าพวกเราทุกคนนะจะบรรลุธรรมเนี่ยนะเป็นพระพุทธะเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านก็สร้าง ทุกอย่างขึ้นมาเพื่อให้เรามาทำแต่ว่าเราก็ยัง ไม่ยินดีใช่ไหมผลที่สุดเป็นยังไงคือ ไม่ยินยอมที่จะลงมาเกิดนั่นเองเพราะฉะนั้นในตอนนั้นจึงได้ถูก เก็บของวิเศษไปหมดเลยทั้งไม่ว่าจะอาภรณ์วิเศษหรือรองเท้าวิเศษนั่นเองทำให้เราอ่ะยังไม่เกิดก็ต้องเกิด อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นเนี่ยนะเอกปฏิเวทธรรมเนี่ยพูดแต่เรื่องของชีวิต นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะในสระโลหิตนั่นน่ะสระโลหิตน่ะก็คือหมายถึงท้องของแม่นั่นเองเพราะท้องของแม่เนี่ยนะ สร้างของสร้างอะไรขึ้นมาเลี้ยงลูกเนี่ยนะก็สร้างจากโลหิตนั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะ เราอะไรก็ไม่รู้จักนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยจะจึงให้เราเนี่ยขอให้เราเนี่ยมีความยินยอมพร้อมใจเนี่ยนะนั่นก็เราก็จะมีแรงปรารถนาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใน3ยุคเนี่ยนะเปิดปกโปรดเนี่ยครั้งใหญ่นะ จะในสมการยุคขาวเนี่ยยังเหลืออยู่อีก 92,000 ล้านดวงที่จะรอคอยให้เราเนี่ยนะไปปกโปรดนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะ ดังนั้นเนี่ยนะพุทธสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะก็ล้วนแล้วแต่ กลับมาเกิดนั่นเองท่านก็บอกว่าไม่ต้องสงสัยหรอกพวกเราทุกคนเนี่ยก็คือ4 ล้านดวงนั้นนะที่กลับมาเกิดนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะเราต้องมีความยินดีถึงจะถูกเพราะฉะนั้นเนี่ยนะที่ อนุสรณ์สถานของลู่จูเนี่ยนะ ก็ได้ ให้ มีแต่เลี้ยงอาหารเจทั้งหมดเลยตั้งแต่เริ่มสร้างนะครับเพราะฉะนั้นน่ะ มีแต่มีไม่ว่าจะอากาศ จะร้อนแรงแค่ไหนก็ตามก็จะมีแม่พ่อครัวแม่ครัวเนี่ยอยู่ที่โน่นนะทำอาหารคอยเลี้ยงผู้ที่อยู่ในงานนั้นตลอดเวลาไม่ว่าจะอาหารอะไรเนี่ยมีหมดเลย นะครับมีอาหารที่ไม่แตกไม่ทิศไม่เหมือนกันเนี่ย ก็ผ่านเวลามา3 ปีกว่าแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในอาทิตย์หนึ่งเนี่ยนะ5-6 วันเนี่ยนะ ก็ ก็มีภาพต่างๆเนี่ยให้เราเนี่ยนะ ได้เห็นว่าผู้ที่ไปทำอาหารเนี่ยนะอาหารแบบใดบ้างนะแตกต่างกันไปมากมายทีเดียวนะครับ ถ้าว่าสำหรับอาวุโสที่มีความปรารถนาไปทำงานที่โน่นแล้วล่ะก็ถ้าว่าไม่ได้ผ่านการเคี่ยวกรำมาระดับหนึ่งเนี่ยนะไม่ง่ายเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยนะ ผู้ที่อยู่ในการทำงานก่อสร้างก็เช่นเดียวกันไปช่วยกันสร้างการสร้างนั่นเอง เราขอเชิญท่านทานอาหารเจสักมื้อหนึ่ง แน่นอนที่สุดว่า พลังในมื้อนั้นก็เพียงพอเพราะฉะนั้นก็ขอบคุณ แต่ละแขวงเนี่ยนะที่ไปทำอาหารเลี้ยงอยู่ตลอดมา3 ปีกว่านะครับก็ยังมีอาวุโสทั้งหลายเนี่ยบางทีเราต้องตระหนักรู้ เพราะฉะนั้นเนี่ย คลังอาหารก็คือภาคใต้นั่นเอง เพราะภาคใต้เนี่ยนะก็น่าส่งเสริมส่งเสบียงนั่นเองทางภาคใต้เนี่ยส่งเสบียงให้มีไทจงไทเปอะไรอย่างนี้เป็นต้นให้ขยาย ขึ้นมาได้นะครับเพราะฉะนั้นในเดือน8วันที่4ถึงวันที่8เนี่ยก็มาทำอาหารอยู่5 วันนะครับผัดกันทำงานอยู่ตลอดเวลาแน่นอนที่สุด ก็มีอาวุโสเนี่ยนะปรบมือให้เกียรติท่านหน่อยนะครับ